สารวัตรครับ
มีอะไร
ดูท่าทางสองคนไม่มีพิรุธครับติดยาเสพติดแน่นอนหุ่นอย่างเงี้ยครับ
ฮะ เหรอ
ครับไม่รอดหรอกครับ
อยู่นิ่งๆฮะอยู่นิ่งๆฮะเฮ้ยเดี๋ยวนี่แฟนเหรอ
แฟนสิคะ
ตรวจเลยครับ
เอ่อคุณกลับบ้านได้ส่วนคุณอยู่ให้ตรวจก่อน
อ๋อเดี๋ยวนะสารวัตรครับสภาพอย่างนี้กลับบ้านเหรอครับเนี่ยติดยาเสพติดแน่ๆครับ
กินดาบยันตาย
เอา
ดูแค่นี้ก็ดูไม่รู้คนบริสุทธิ์
ฮะ
ฮะสภาพเนี้ยคุณเขามียาเหรอ
โอ้
ที่คุณไปดูถูกนะถ้าเขาฟ้องคุณหมดตัวเลยนะเนี่ยอ่าถ้าคุณไม่ไอ้ไม่มั่นใจก็ตรวจเขาดิดูดิ
เสพยาไหมน้อง
ไม่ครับไม่มี
ฮะ
ขอตรวจหน่อย
โอ้โหแค่พูดไม่มีด้วยแกครับ
ลิ้นแข็งไปหมดเลยเหรอ
ครับ
มีอะไรบ้างพกอะไรมาบ้าง
เบาๆค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะน่าจะเป็นยาเสพติดนะ
มีอะไร
น่าจะเป็นเข็มยาที่เอาไว้เสพนะ
ไหน ปล่อยปล่อยปล่อยนี่ตำรวจนี่ตำรวจถือว่าขัดขืนเจ้าพนักงานนะฮะขัดโอ้ย
อย่าขัดขืนการจับกุม
เข็มไงก็ฉีดไม่เข้าหรอก
ทำไมอ่ะ
เข็มเหลว อ่ะหนูสองคนไม่มีอะไรไปได้